เรื่องอะไรว่าไปที่เป็นอะไร
อันนี้
นี่เหรอ
ผมเป็นตัวแทนจะมารับหลวงปู่ไปในวันที่ 7เป็นตัวแทนจากกรมพัฒนาและส่งเสริมพลังงาน
หือ หือ
มารับหลวงปู่ซึ่งจะไปในงานพิธีเปิดสะพานข้ามแม่น้ำโขงในวันที่8แต่ผมจะในวันที่7ผมจะมาขอนอนที่ศาลาเพื่อจะไปพร้อมอาจารย์ พร้อมหลวงปู่
วันที่8พิธีใช่ไหม
พิธีวันที่8วันที่8ให้พร้อมที่ประรำพิธีประมาณ 6:30
รับทานแล้วยังไงยังไม่เห็นรับทานกันหรอ
ทานแล้วครับ
เหรอ
นั่งทานเมื่อกี้นะ
บ้านนั่นก็ ไม่มีอะไรสำหรับวัดทางวัดนี่นะตอนเช้าตอนนี้ไปเองอ่ะ
ครับก็ผมก็มีรถมาด้วยก็คงจะตามหลวงปู่ไปด้วยไปพร้อมๆเพื่อจะได้นำเข้าประรำพิธีในช่วง
เช้าก็ออกเพราะทางโน้นบอกว่า
ที่
อะไร7 โมงเช้าไง
คือ
เริ่มอะไร7 โมง
เริ่ม7นะประมาณ7
อันนี้ก็ ประมาณ6 โมงเช้าก็ออกเพราะจากนี้ไป หนองคายมัน บินตอนเช้านั้นมันอย่างมากไม่เลยชั่วโมง
ครับประมาณชั่วโมงครับ
ไปพอกะว่าเป็นชั่วโมงนึงจากนี้ถึงหนองคาย
ครับ เลยในช่วงวันนั้นผมจะมีรถมาด้วยผมจะตามหลวงปู่ไปด้วยพอไปถึงใกล้ๆประรำพิธีจะได้ นำหลวงปู่เข้าไปประรำพิธีได้ถูกต้องครับ
แล้ว ในระหว่างพิธีนี่ระหว่างฉันเช้านี่ครับ
ไหนว่าไง
ตอนฉันนะครับ ฉันเช้าที่ว่าฉันเช้าที่
ฉันถ้ามีพิธีกันยังไงอ่ะฉัน
มีถวาย จังหันเช้า
ตอนเช้าไม่ใช่เหรือตอน 7-8 โมงนี่เหรือหรือตอนไหน
ครับ
ตอน 7-8 โมงครับ
7-8 โมง
ส่วนมาก ฉันส่วนมากมีแต่เพลงนั่น นี่พระกรรมฐานก็ไปแทรกแล้วเราไม่เพลงกับใครนะ เราหนเดียวเราไปเลย
ครับ
ใครจะเพลงก็เพลงใครจะค่ำก็ค่ำจะเย็นก็เย็นแต่เราจะหนเดียวเท่านั้น
ครับ ครับ ครับ
งั้นหลวงปู่ฉันตอนฉันเช้าครับ ฉันเช้าที่นู่นก่อน
ตอนเช้าแล้ว แล้วค่อยมีพิธีได้ป่ะ พอประชาชนก็รู้เองล่ะเพราะ หนองคายอุดรนี่เป็นลูกศิษย์กรรมฐานทั้งนั้นข้าราชการอะไรประชาชน
เขาเป็นห่วง
เป็นกรรมฐานรู้เรื่องเป็นลูกศิษย์กรรมฐาน รู้เรื่องของพระกรรมฐานได้ดีแล้ว
ในคืนวันที่7ผมขอ มานอนที่ศาลานะครับเพื่อจะได้
นอนก็ได้เวลาไปนอนได้
เช้าผมได้ไปพร้อมหลวงปู่ครับ
นะ
ในเช้าผมได้ไปพร้อมหลวงปู่ ในคืนวันที่7ผมจะเข้ามา นอนที่นี่นะ ครับ คงจะรบกวนหลวงปู่แค่นี้ก่อนครับครับ ครับ
ครับ
หลวงปู่ครับชุดนี้ผมไว้ให้ท่านเลยครับ
ไม่พักผม
แล้วหลวงปู่จะไปกี่องค์ครับไป
ไว้
อันนี้เป็นพิธีสงฆ์หมายกำหนดการพิธีสงฆ์ส่วนอันนี้หมายกำหนดการท่านในหลวง อันนี้รายชื่อกรรมการที่ ไปรับพระกับ
ก็มาเลยเนี่ย ก็ มาปลา หางานไปงามงามงามเจอมากเว้ย ก็ อืม อืม ห้าทุกวัน
เออยังไม่กลับกลับ
อ๋อห้าทุกวันทุกวัน ไปทั้งชุดงานไม่เห็นมากเพราะ ผมว่า ไปเป็นเชือกที่จ้า ฝนตกมาทั้งคุณ ทีนี้ฝนกี่ปี ยังกั้นหลอดมา2 ปีแรงมา2 ปี มันตกมันก็มาเริ่มตก <coughs> วานนี้ไปลงจับ พอดีทั้งวันแล้ว พอลงจากศาลาแล้วก็เตรียมก็ไปลงจับ กลับมาถึง6 โมงเย็นพอดี รถวิ่งต้องร่วม4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงไป <coughs> ไปดูที่สงเคราะห์เขาแล้วนะไม่ใช่อะไร เมื่อวานนี้มันสุดท้ายจ่ายเงินสุดท้ายวาน เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว โรงพยาบาลก็จะเริ่มขึ้นแล้วต่อไป ตึก โรงพยาบาล นอกจากต่อไปนี้ก็จะเริ่มแล้ว วันไหนเราก็เทศทุกวันเราเหนื่อยนะ เหนื่อยกับโลก เกี่ยวกับโลกตลอดเวลาเหนื่อย ข้างในก็ดูมากอยู่ตลอดนะข้างในนู่น ในครัว ก็เป็นเหมือนวัดหนึ่งนะมันไม่ใช่น้อยๆนะอยู่ในนั้น มันเท่ากับวัดหนึ่งอะในครัว แน่นอัดยัดเยียดไปหมดนะ กุฏิแล้วนั่นก็ยังไม่เสร็จ รอให้ปูนต้นเสาแห้งมันแข็งพอแล้วถึงจะลด ลงในระดับหินนั่นได้เต็มที่ เดี๋ยวนี้ยังไปแตะไม่ได้ก็เลยทิ้งมันนั่นแล้วทำทางนี้ นี่ก็ย้ายครัว ออกไปทางโน้นมันคับแคบมากไปตรงนี้ รถไปมาลำบากก็เลย ใส่ครัวไปโน่นเลย ให้รถวิ่งทางนี้ได้สะดวก บริเวณนี้เราจะ ให้เพียงเท่านี้ไม่ให้กว้างกว่านี้ สงวนป่า นี่ก็พอดีแล้วนี่วะ ลานจอดรถก็มีอยู่แล้วข้างนอก แต่นี่ก็จอดได้นะ แต่มีงานแผ่นดินมันก็เต็ม แต่ว่าอะไรไม่มีงานก็ธรรมดามัน ป่าเห็นไหมสดชื่นฝนตก ใบไม้สดชื่น ถ้าฝนตกไปอย่างนี้ มันแล้งมาได้2 ปีแล้ว ปีนี้มันเอาซะละปีนี้ น้ำห้วยมาแข้งนี่ไหลนะแต่ไม่ได้มากไหลมาอยู่นี่ มาขังพอได้อาศัยน้ำพวกสัตว์ได้อาศัย เห็นมันไหลลงมาบ้าง เมื่อวันศุกร์เนี่ย ไหลมาวันศุกร์ฝนตก กลางคืนนั่น นี่น้ำมีทั่วไปพวกสัตว์ หากินได้สบายหญ้าก็เขียวสดงดงาม นี่ไม่ไปดูวัดใหม่เลยนานแล้วนะ ตั้งแต่มาจากกรุงเทพดูมันด้อมๆไปวันหนึ่งไงตอนเย็นๆ ใช่ไปวันหนึ่งตอนเย็นๆ 5 โมงเย็น ด้อมๆไปจากนี้ไป12 นาทีถึงวัด ไปนี่ไปบ้านโค้ง โค้งไปดูโค้ง งวกเข้ามานี่ถ้าตัดไปนี่3 กิโลนะ เป็นอย่างมาก3 กิโลนี่ไปหาวัดนี่แต่นี่ไปนู่น นี่ก็จะเริ่ม ต่อไปนี้ก็จะเริ่มปลูกศาลาแหละ ศาลาหลังนั้นมันยาว21 เมตรนะ มันก็จะพอๆกันกับหลังนี้ละมั้ง นี่สุดนู่น24 เมตรนะสุด หลังเล็กนั่นไปนี่24 เมตรอันนั้น21 เมตรความ กว้างรู้มัน กว้าง18 เมตรนะ ยาว21 เมตรพอดีอ่ะ มันก็มีวาสนานะวัดป่า วัดใหม่นี่ มีวาสนาไงก็ไม้จนตรอกจนมุมไม่มีไม้ที่จะมาปลูกศาลา เขาก็ถวายไม้ประดู่ต้นหนึ่งอย่างนี้เอามา ทำเครื่องไม่พอ คนยืมกายก็มารับเหมาเอาเลย สร้างศาลาหลังเนี่ย มา สร้างศาลาให้หลวงปู่เลยเห็นปะ สร้างไม้เวียงจันทน์เอามาสั่งศาลาหลวงปู่เอาบ่มันว่าดิ เราก็ตอบเลยนี่เท่าไรเอาหมดนั่นแหละวะเอาก็ว่างั้น ยังถามกันนี่วะโยกเห็นหลวงปู่ขอเคยนะมันว่า เห็นหลวงปู่ขอเกลือโยมว่านสั่งกับว่านขอแล้วอ่ะ อันนี้พอดี ไม้สวนป่าเราที่เขาถวายนี่ไม้ประดู่ตาย ยืนต้นตายโดอยู่หลายต้น ก็จะเอานั่นมาเลื่อยนั้นมา ทำเครื่องให้พอ ไม้ตะเคียนกับสองต้นอีกตายอีก ตายยาเดียวกันก็จะเอาลงมาเรื่อยๆนั่นสุดท้าย วัดใหม่นี้จะได้ดีกว่าวัดนี้เลย ไม้นี่ก็ไม้ตะเคียนเหมือนกันนะเนี่ยเครื่องเราแข็ง นั่นก็จะได้ดีแบบเดียวกัน มีวาสนานะ วัดนี้ <coughs> มันจะเป็นมีอานิสงส์เพราะเราทานไม้หรือมั้ง พอไม้ของเรานี่ทานน้อยเมื่อไรเอาใส่รถ10 ล้อ10 ล้อบรรทุกออก ไปบางแห่งจนได้เอาตำรวจนำหน้ามันมาก ใส่รถ10 ล้อไปเลยต้องได้นำเอาตำรวจนำหน้าไปเอาไป ทาน ให้ที่นั่นที่นี่วัดนั่นวัดนี่บ้างโรงร่ำโรงเรียน ที่เป็นอานิสงส์นั่นนะมั้ง มาอยู่ๆก็ได้มาเนี่ย พอเราทานไม้นี่ทานมาตลอดเนี่ยเขาก็ให้มาอย่างนี้แล้วให้มาแล้วก็ทางไหนบกพร่องก็ส่งไปทางไหนบกพร่องส่งไป ส่วนมากก็มีแต่สาธารณะ ก็โรงร่ำโรงเรียนนะมากต่อมาก วัดก็มีบ้างถ้าเห็นจำเป็นที่ควรให้แล้วก็ให้ วัดนี้เราสงวนเป็นพิเศษแล้วว่าอยากให้หรูหราวัด เพราะงั้นจึงไม่ค่อยได้สนใจกับวัดไหนเจริญยังไงกุฏิกุตังศาลาหรูหรูหราเราไม่จะเข้าไปเหยียบนอกจากปวดขี้แล้วก็ไปขี้แต่ป้าดแล้วเปิดเลย เอาจริงๆแล้ว แบบแผนของศาสดาเขียนว่ายังไงนั่น มันปีนข้อปีนหลักไปอะไร เพราะฉะนั้นทางวัดเราจึงไม่ค่อยให้นะ เรื่องการ จะสงเคราะห์วัดเกี่ยวกับด้านวัตถุที่จะมาก่อมาสร้างเราไม่ค่อยให้แล้วเพราะเราไม่อยากให้สร้างอยู่แล้ว มันขัดกับทางเดินของศาสดา ขัดกับศาสนา <coughs> พระไปยุ่งในการก่อการสร้างนี่ยุ่ง ผิดหลักศาสนา นี่ท่านให้พัฒนานี่ ไล่เข้าป่าเข้าป่าฟังสิ นี่แหละศาสดาองค์เอก สอนไล่เข้าป่าให้ไปอยู่ในป่าในเขา ใน ถ้ำเงื่อมผา ป่ารกชัดป่าช้าอะไรเหล่านี้ ให้ไปอยู่ พอหมกตัวอยู่ได้เท่านั้นที่อยู่กระต๊อบกระแทบ พออยู่ได้อยู่ได้นั่นแหละทางของศาสดา นี่ทุกวันนี้มาพวกเทวทัตมันแข่งสิเราก็เทวทัตหนึ่งนี่เห็นไหมนี่ มันแข่ง มันใหญ่โต กุฏิรู้ล้าหลา หัวใจแห้งผากแห้งผากจากธรรมใช้ไม่ได้เลย หัวใจ เรามันเป็นผ้าคีรีห่อทองสิ ข้างในใสสง่างามตลอดเวลาสว่างกระจ่างแจ้งครอบโลกธาตุนี่ ข้างนอกก็มีแต่ผ้าคีรีห่อทองดูอะไร ซ้ำซ้อแซมแซ่ ดูข้างในมันจ้านั่น หลักของศาสดาสอนพัฒนาจิตใจนะ ไม่สอนอะไรมากกว่าจิตใจเพราะใจนี่เป็นตัวเหตุมหาเหตุอยู่นี่หมด ถ้าไม่ได้รับการอบรมก็ตัวนี้ตัวพินาศตโลทำโลกให้ชิบหายได้ ถ้าอันนี้ได้รับการอบรมก็โลกจะสงบร่มเย็น มากน้อยเพียงไรขึ้นอยู่กับการอบรมจิตใจด้วยธรรมะ ท่านสอนลงนี้ต่างหากนะ ถ้าไม่สอนไปให้เป็นบ้ากับอิฐกับปูนกับหินกับทราย เพราะงั้นเราจึงไม่เสริม เมื่อกรรมฐานได้แล้วว่าในรูหลาไม่เข้า มันขัด กับทางของศาสดา มันกระตับกระแทบ อยู่ทางโยกรมมันเลื่อมปับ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 นั่น ทางโยกรมถ้าเป็นดินก็ เป็นโศกเป็นเหวไปเลยเดินโยกรม ถ้าเป็นหินก็เลื่อมปับปับปับเห็นแต่รอยเท้าเหยียบดิน ทางโยกรมนั่นเลย ขัดหัวใจมันใสสง่างาม ไม่มีอะไรสง่างามยิ่งกว่าหัวใจในสามแดนโลกธาตุนี้มีใจเท่านั้น สง่างามมากที่สุดเมื่อขัดได้เต็มที่แล้วไม่มีอะไรเสมอ ถ้าไม่ขัดมีแต่การสั่งสมความชั่วเข้าไป ปกปิดกำบังหมดแล้วก็ไม่มีอะไรเลวยิ่งกว่าใจใจนี่เลวสุดขีด ดีก็ดีสุดขีดนอกนั้นไม่มีอะไรสุดขีดไม่มีใครสู้อะไรสู้ใจได้ ท่านจึงสอนให้อบรมใจสิ พระพุทธเจ้าพระสาวกท่านเกิดมาในท่ามกลางแห่งความโสกปรกโสมมเหมือนเราเราท่านท่าน แต่ท่านทำไมท่านขัดของท่านได้จนเป็นสาระของพวกเรานะ ขัดด้วยอาจด้วยธรรมธรรมไม่เป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดชะล้างสิ่งสกปรกคือกิเลสทั้งหลาย จางไปจางไปหายไปหายไปจนกระทั่งหมด เป็นใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วที่นี่ ครอบโลกธาตุมันจะว่าไง อะไรจะไปใหญ่ยิ่งกว่าใจ เราอยากให้พวก ชาวพุทธเราได้เห็นนั่น ดังที่สิ่งที่พระพุทธเจ้าเห็น สิ่งที่พระสาวกอรหันต์ท่านเห็นท่านเจอท่านรู้ท่านทรงไว้ อยากให้ไปเห็นไปรู้ไปทรงไว้นั้น ไม่ได้มาก5 นาทีก็เอาแต่แค่นั้นก็ยังดี ให้เป็นขวัญตาขวัญใจระลึกจนกระทั่งวันสิ้นลมหายใจจะไม่มีเวลาจืดจางเลย ตั้งแต่วันไปประสบด้วยตาเจ้าของด้วยใจหูเจ้าของมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีอาการลบเลือนเลยนะ อยู่อย่างนั้นเลย คือฝังลึก <coughs> ฝังใจเป็นสัจธรรมการทำความดีนี่เอาตายเข้าว่าเลย ความชั่วนี้ก็ปัดเอาตายเข้าว่าเหมือนกัน เพราะอันนั้นรุนแรงมาก ทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วที่เราไปเห็นไปเจอเข้ามานั้นในชั่ว5 นาทีนั้นรุนแรงมากที่สุดเกินกว่าโลกนี้จะต้านทานได้ แต่ <coughs> ความดีก็ไม่มีอะไรต้านทานได้ รุนแรงมาก มีพูดถึงว่าอัศจรรย์ก็อัศจรรย์เอามากเลยเขตเลยแดน จำพวกที่เลวที่ ร้อนที่ทรมานมหันตทุกข์ ก็สุดขีดอีกนี่ให้ไปเจอทั้งสองอย่างนี้ประจักษ์ตาแล้ว การทำความดีนี่เอาตายเข้าว่าเลย ชีวิตไม่มีความหมายเพราะกลัวอันนั้นเนี่ยนะ การทำเหล่านี้มันเป็นทางเข้าไปหาจุดนั้น ทำมากทำน้อยทำความชั่วช้าลามก ทำมากทำน้อยจะเข้าไปหาจุดนั้นจุดนั้นทำดีมากน้อยจะเข้าไปหาจุดอัศจรรย์อีกเนี่ย นั่นสิเพราะงั้นมันถึงดื่ม ไม่มีวันเลือนลางแหละ ไม่จืดจาง จนกระทั่งสิ้นลมหายใจ อันนี้มันไม่เห็น ไม่เห็นก็เพราะอะไรก็เพราะภัยอันเดียวนั่นแหละอันความชั่วกิเลสน่ะมันปิดหัวใจซะไม่เห็น ตามีตาดีๆอยู่นี่มันก็ เอาผ้ามาปิดซะปั๊บนี่ตาก็ไม่มีความหมายนี่ หรือเพียงหลับตาปั๊บนี่ตาก็ไม่มีความหมายแล้ว กิเลสมันปิดปั๊บเดียวเท่านั้น ใจก็ไม่มีความหมายไม่เห็น อะไรเต็มโลกธาตุแน่นอัดอยู่มันก็ไม่เห็น <coughs> มันก็ไม่รู้ เพราะถูกปิดเนี่ย <coughs> พระพุทธเจ้าไม่ใช่ประเภทนั้นประเภทเปิดจ้านั่น พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านประเภทเปิดจ้า ทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลา แล้วท่านจะตื่นท่านจะเป็นนอนใจได้ไง ในการแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกด้วยความเมตตาจึงตื่นอยู่ตลอดเวลาเพราะสิ่งเหล่านั้นมันไม่เคย เบาบางลงไปเลยทางชั่วก็ดีทางดีก็ดีเสมอต้นเสมอปลายอยู่ตลอด การแนะนำสั่งสอนจึงสั่งสอนเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยสั่งสอนด้วยความเมตตาสั่งสอนอย่างถึงใจ ไม่ได้สั่งสอนแบบเล่า ไปได้ยินเขาเล่าให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องราวต่างๆแล้วมาเล่าให้ ประชาชนญาติโยมฟังพุทธบริษัทฟังอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่มี เจอจังๆเจอจังๆรู้จังๆเห็นจังๆเห็นแจ้งชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนำสิ่งเหล่านั้นมาสอนโลกด้วยความถึงพระทัยคือถึงใจ ไม่ว่าทางดีทางชั่วท่านไม่ได้สอนด้วยความมืดดำกำตา มันถึงเน้นหนักมากธรรมะพระพุทธเจ้า ท่านผู้ที่รู้จริงเห็นจริงสอนกับพวกเราได้เรียนตามตำรับตำรามาสอนกันนี่ผิดกันคนละโลกนะ เพราะตำรับตำราท่านว่าไงก็เรียนไปตามตำรับตำราท่านว่าอย่างนั้นท่านก็ว่าไปตามท่าน ท่านว่าไงก็ว่าไปตามท่าน ทั้งที่เราไม่เห็นความจริงของสิ่งที่พูดถึงนั้นเลย เราก็เอาแต่เรื่องราวมาพูดมันก็ไม่มีน้ำหนักเลย แล้วไปเจอเขาอย่างจังๆด้วยนำเรื่องที่ไปเจอนั้นมาด้วย จะตำราหรือไม่ตำราก็ตามความจริงก็คือตำราบอกประกาศกังวานอยู่นั่นแหละ แล้วทำไมมันจะพูดไม่ได้ทำไมจะไม่พูดอย่างถึงใจ เมื่อเห็นอย่างจังๆแล้วนะ เอาอะไรมาสงสัยพอที่จะรู้รูปคำมาพูดว่า พูดอย่างจังเลยเจ้า นั่นแหละน้ำหนักของความรู้จริงเห็นจริงกับน้ำหนัก ของความจำมามันต่างกันอย่างนั้นนะ จำมาเขาว่าไงก็ว่าไปตามเขา อย่างที่ว่าฟ้าได้ยินเสียงฟ้ากระหึ่มกระหึ่ม ฟ้าร้องฟ้ากระหึ่ม คิดถึงกรุงเทพไว้ว่า เคยเห็นไหมในกรุงเทพได้ยินแต่เขาว่า เฮ้ย ฟ้าร้องกระหึ่มกระหึ่มคิดถึงกรุงเทพ แล้วเคยเห็นไหมในกรุงเทพได้ยินแต่เขาว่า มันไม่เห็นเอง มันก็พูดบ้านไปอย่างนั้นแหละ แต่ผู้เคยเห็นกรุงเทพอยู่กรุงเทพมาแล้วฟ้าไม่ฟ้าก็ช่างหัวมันสิไปสนอะไรกับมันฟ้าไปคิดถึงกรุงเทพอะไรเพราะฟ้าร้องก็ไม่ใช่บ้า เวลาถามหาความจริงเคยเห็นไหมในกรุงเทพได้ยินแต่เขาว่าเบื่อ มันไม่เห็นอันนี้ก็เหมือนกันคำว่าบาปก็ได้ยินแต่เขาว่า บุญได้ยินแต่เขาว่าเฮ้ยฟังสินะ นรกสวรรค์ได้ยินแต่เขาว่าทุกข์ทรมานขนาดไหนใน นรกอเวจีนั้นได้ยินแต่เขาว่าความสุขความ สมหวังเต็มหัวใจตั้งแต่พื้นขึ้นไป สวรรค์ขึ้นไปจนกระทั่งถึงนิพพานอะไรก็ได้ยินแต่เขาว่ามันไม่ได้ยินแต่เขาว่ามันไม่มีน้ำหนักหรอกสิคนเรา จะทำชั่ว นั่นหนัก เพราะทางชั่วมันเป็นแม่เหล็กดึงดูดตลอดเวลา ส่วนธรรมนี่ยังไม่มีกำลังเลยดึงดูดไม่พอ สู้กิเลสไม่ได้กิเลสดึงลงเรื่อยเลย แล้วบำเพ็ญไปบำเพ็ญไปจนกว่าธรรมมีกำลังขึ้นทีนี้จะเริ่มฟัดกิเลสแล้วนะทีนี้นะเช่นเดียวกับกิเลสฟัดธรรมแหละ กิเลสปัดทีเดียวตกห้าทวีปปัดธรรมในหัวใจกายวาจาเราไม่ให้ประพฤติความดีได้ ปัดทีเดียวปั๊บนี่ตกห้าทวีปกำลังของมันแรงไหม ทีนี้เวลาเราสั่งสมธรรมขึ้นภายในจิตใจของเราสั่งสมมากขึ้นมากขึ้นมีกำลังมากขึ้นทีนี้เอาแล้วนะเริ่มนะเริ่ม ปัดกิเลสอ่ะ ตกหนึ่งทวีปสองทวีปไปแล้วนะ สุดท้ายก็ฟาดตกห้าทวีปเลยไม่มีกิเลสอะไรให้มาตกมันชิบหายหมดนั่น กำลังไม่ ต่างฝ่ายต้องมีกำลังที่ถึงจะแก้กันตกไม่มีกำลังแก้ไม่ตก เวลากิเลสมีกำลังมากนี่เอาธรรมะเข้าไปแก้นี่มันตีปั๊บเดียวปั๊บเดียวปั๊บเดียวเพราะฉะนั้นคนเราจึงทำความชั่วได้ง่ายทำความดีได้ยากเพราะความดีถูกกิเลสกั้นไว้ไม่ให้ทำส่วนความชั่วกิเลสเปิดทางมันก็ทำได้ง่ายสิ นี่จนกว่าว่ามีกำลังใจแล้วนั่นที่นี่อารณะที่นี่ทำกับกิเลสเริ่มเป็นข้าศึกกันแล้ว ต่อสู้กันเรื่อยเรื่อยกันไป ต่อไปก็หนักเข้าหนักเข้า ธรรมะมีกำลังแล้วก็กิเลสนี่โหมาแอบไม่ได้เลยแล้วขาดสะบั้นไปเลย มันมีกำลังด้วยกันทั้งสองถ้าทำให้มีนะ ถ้าไม่ทำให้มีจนกระทั่งวันตายก็ไม่มีกำลังทางด้านธรรมะแต่จะมีกำลังทางด้านกิเลสโดยถ่ายเดียวไม่มี อ่อนข้อย่อหย่อนเนี่ยเพราะอันนี้เป็นอัตโนมัติ หมุนของมันไปตลอดเวลา เมื่อไม่มีอะไรเข้าไป คัดค้านต้านทานกงจักรกงกรรมของวัฏจักรไม่มีทางเข้าไปคัดกัน ไปขัดกัน มันก็หมุนของมันเรื่อยถ้ามีทางเข้าไปขัดมันก็เบาลงเบาลงบางทีหยุดเกือกเบาลงเบาลงหยุดเกือก พอไม่มีธรรมแล้วก็หมุนของมันเรื่อยตลอด ถ้าเวลามีธรรมเข้ามากๆมากๆเข้าไปมันก็ มันขัดกันมันคัดกันไว้ มันห้ามกันไว้ก็เบาลงเบาลงเบาลง สุดท้ายหยุดเกือกหมดนั่น อำนาจของธรรม อย่างนี้มันมีตั้งแต่เทวทัตเต็มบ้านเต็มเมือง มันไม่มีธรรมเขาเป็นเครื่อง เกี่ยวข้องคัดค้านต้านทานกันเลยพูดอย่างนี้เราจะไปดูหัวใจคนอื่น ดูหัวใจเราแต่ละคนละคนนั่น มันเทวทัตด้วยกันน่ะตัวหลวงตาบัวนี่อยู่ศาลาเนี่ยเป็นหัวหน้าเทวทัตรู้ไหม ไม่รู้นะเทวทัตเข้าสิง ไม่รู้ถ้ารู้จะเป็นเทวทัตยังไงมันไม่รู้ที่มันจึงได้เป็น ความดีนี่โอ้ทำยาก ความขี้เกียจขี้คร้านความท้อแท้อ่อนแอมันจะไหลเข้ามาไหลเข้ามามีแต่กิเลสทั้งนั้นนี่ กิเลสตัวนอนไม่ตื่น ตายไม่ฟื้นกิเลส มันเอาตรงไหนเราไม่ฟื้นเนี่ย เอาละที่นี่ให้พรนั่นนะ ยะถาวาริวหาภูราปริภูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปทานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง นะทีนี้จบแล้วนะเลิกได้แล้ว ยังไง ฮะ โอ้เก่งมากเว้ย มาคราวนี้เปลี่ยนแปลงเยอะกิริยามารยาททุกอย่าง เปลี่ยนแปลงเป็นผู้ใหญ่ไปเยอะ เปลี่ยนแปลงเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ไปเยอะเชียวนะ คราวนี้ <laughs> เปลี่ยนแปลงกิริยาเด็กไม่ค่อยจะมีแล้วนี่ ก็เปลี่ยนแปลงเป็นผู้ใหญ่เรื่อยเรื่อย คำพูดแซะแตะแตะแต่ก่อนเงียบไปเลย <laughs> แต่ก่อนเนี่ยโอ้ย อย่างนี้ไม่ละมาคราวนี้เงียบ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยอย่างนั้นที่เด็กเขาเปลี่ยนไปเรื่อย แต่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่เป็นท่าลงเรื่อย <laughs> เด็กมันก็ดีไปเรื่อยผู้ใหญ่ไม่เป็นท่าลงเลย มาหมดไหนล่ะสารคาม ว่านเลย พอหายหนานี่ปั๊บก็สารคามแล้ว พอหายหนาสารคามปั๊บก็สอดปีเดียวเนี่ย ปานว่าเขาดำน้ำคือ ปั๊บหายนี่ปั๊บโผล่นู่นสารคาม ปั๊บพุ่นหายนี่โผล่พี่ วัดพระบรรดาพี่ เหมือนเขาดำน้ำเลย ว่า อ๋อว่ามา
มาไหมคะมาเพิ่ง3 คนพักที่อุไร มาจากสมุทรสาคร3 คนค่ะมาพักที่อุไร
มาจากไหนกรุงเทพเหรอ
สมุทรสาครค่ะ
ผมนั่งสมุทรสาครสามคน
ค่ะ
มาถึงอะไร
มาเช้า
ถึงท่านี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
มากราบเรียนให้หลวงตา
อยู่ข้างในมันที่ไหนอยู่ที่พักก็ดูแลกันเถอะ คือยังหนูยังไม่เสร็จเลยยัง อยู่ไม่ได้ กราบซะกราบซะหลวงตาจะไป ข้างใน ทางไหนที่พออยู่ก็ดูกันนะ
หลวงตาครับเราจะกลับกรุงเทพนะครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ วาง แล้ว
นมัสการหลวงปู่มาแต่อุดรครับ
ยัง เป็นปัจจัยหรือเป็นเชิง
เป็นเงินสด
ไม่รู้ว่าห้อง
เอา
เอาละ ไป
ค่ะเอาไปซ่อมไฟ
ไปสร้างเพื่อ สร้างมาแล้วมักอัด
ซ่อมจิต
ก้อนหินทดลองนะ ไปซ่อมไฟมาแล้ว ให้เอาหินจาม ภาคทาง มาทดลอง เคี้ยวหิน ถ้ายังไม่ดีก็ซ่อมอีก ซ่อมมาหลายหนไม่เหลือจนหมดปากเลย
จริง